โอเค ก็ต่อกันที่ข้อนี้นะครับ กราฟความเร่งเนาะนะครับ กับเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของวัตถุหนึ่งนะครับ แสดงดังกราฟนะ ถ้าความเร็วต้นของวัตถุเป็น 5 เมตร per sec ที่เวลา t เท่ากับ0นะครับ จงหาอะ a b c d นะครับ ความเร็วของวัตถุ ความเร่งเฉลี่ยระยะทางนะครับ ที่เคลื่อนที่ได้ ความเร็วเฉลี่ยในช่วง 3 วินาทีแรก อะ ว่าไปนะครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูก่อนว่ากราฟเนี้ยมันให้ความชันและพื้นที่ใต้กราฟเป็นอย่างไรบ้างเนาะ มันเป็น 2 อันที่เราต้องเช็คนะครับ อะ เช็คความชันก่อนก็ได้ปึ๊บ ความชัน m เนาะเท่ากับ delta y by delta x นะครับ หรือท่องว่าดิ่งหันนอนอะไรก็ได้ปึ๊บ delta y เราคือ delta a ถูกปะอะ delta a by delta x x ของเราคือ t นะครับ มีไหม delta a by delta t การเปลี่ยนแปลงความเร่งต่อหนึ่งหน่วยเวลามีไหม ไม่มีนะครับ เออ ในทางฟิสิกส์ไม่มีเนาะ โอเค อันที่สองคือพื้นที่ใต้กราฟนะครับปึ๊บ อะพื้นที่ใต้กราฟนะครับ ก็คืออะไรครับ อะ y คูณ delta t ใช่ไหมลองคูณสิ a คูณ delta t เอ๊ะ มันคืออะไรครับ มันคือ delta v ถูกปะ ถูกไหม ถ้าย้อนกลับก็คือเอา delta t ไปหานี่ อ้าว ความเร่งคือการเปลี่ยนแปลงความเร็วต่อหนึ่งหน่วยเวลา แสดงว่าถ้าเอา delta t นะครับ ขึ้นมาคูณ a อะ คือได้ delta v นั่นแหละนะครับ แสดงว่าข้อนี้มันก็ต้องหาพื้นที่ใต้กราฟเป็นหลักเนาะเออเพื่อที่จะได้ delta v แต่เน้นย้ำนะครับ delta v นะ ไม่ใช่ v นะครับ เออ ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงความเร็ว โอเค มาทำกันนะครับ ทีนี้ข้อแนะนำนะ ส่วนใหญ่นะครับ กราฟของความเร่งกับ t อ่ะ พยายามวาดกราฟใหม่ด้วยนะครับ วาดกราฟใหม่หมายถึงแปลงกราฟอะ แปลงเป็นกราฟ vt นะครับ มันจะทำง่ายสุดนะครับ อันนี้ข้อแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ คือพื้นที่ใต้กราฟที่ได้มันเป็น delta v ครับ มันไม่ใช่ v โดยตรงอะนะครับ ดังนั้นทำเป็นกราฟอีกกราฟหนึ่งมันจะมองง่ายขึ้นเนาะ อะ นี่เป็นกราฟ v แล้วกันนะครับ หน่วยเมตร per sec เนาะ อันนี้ก็เวลา t นะครับ เดี๋ยวขอเขียนเส้นนำสายตาตรงนี้ปึ๊บ อะปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ อะประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ข้อนี้เขาบอกป่ะว่าความเร็วเริ่มต้นเป็นเท่าไหร่เขาให้มาถูกไหมนะครับ ความเร็วเริ่มต้นเราเป็น 5 เมตร per sec ที่เวลา0เนาะ แสดงว่าเรารู้เลยครับ ที่เวลา0วินะครับ ความเร็วเป็น 5 เมตร per sec อะสมมติเป็นเท่านี้ นะครับ 5ตรงนี้เนาะเนี่ยเริ่มต้นจากจุดนี้ นะครับ โอเค อ่ะแล้วมันเป็นยังไงครับ เราลองดูซิว่า เอ้ย นะครับ ความเร็วที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยเนาะแสดงว่าความเร็วมันต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงอะไรเงี้ยนะมันต้องเปลี่ยนไปแน่นอนเพราะมันมีความเร่งใช่ป่ะเออความเร่งตอนแรกเนาะในช่วง2วินาทีแรกอะ่ะมันเป็น 5 เมตร per sec ยกกำลังสองถูกปะนะครับ ความหมายของ 5 เมตร per sec ยกกำลังสองเนาะนะครับ มันมีความหมายอย่างนี้ ถ้าสมมติพี่บอกเราว่า เอ้ย นะครับ ความเร่งเท่ากับ 5 เมตร per sec เนาะยกกำลังสองเดี๋ยวพี่เขียนอย่างนี้ก็ได้ 5 เมตร per sec เนาะ แล้วก็ต่อ sec ได้ไหม ก็เหมือนกันป่ะ5เมตร per sec ต่อ sec ก็เป็น sec กำลังสองแสดงว่า ความเร็วอ่ะ มันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนไป 5ป่ะ เมตร per sec ใน 1 วินาที เนี่ยมองง่ายๆอย่างนี้ครับ คือมันทำให้เราเขียนกราฟได้ง่ายไอ้ความเข้าใจแบบเนี้ยหมายความว่า เออ ถ้ามันไป1วินาที ความเร็วเปลี่ยนไป5นะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่ามันบวกหรือลบ ถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะมันเป็นบวก5ใช่ไหม ผ่านไป1วิ ความเร็วก็เปลี่ยนไป5แสดงว่าเส้นกราฟคุณจะเป็นยังไงครับ เส้นกราฟคุณจะเป็น5ไป10ทันไหม เพราะว่ามันเปลี่ยนไปอีก5ใช่ป่ะ เนาะมันเหมือนไม่ต้องใช้สูตรอะมันใช้ลักษณะของการดูแบบนี้ง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าการใช้สูตรถามว่าใช้สูตรได้ไหมได้นะ แต่ว่าการดูแบบนี้มันทำให้ง่ายกว่านะครับ อ่ะ เนี่ยก็เหมือนว่านี่คือ5นะครับ เปลี่ยนไป5จะเห็นว่าเออ1วินะครับเนาะเปลี่ยนไป5โอเคไหมได้10นี่มองอย่างนี้เลย ยังไม่ต้องหาพื้นที่ใต้กราฟก็ได้ ก็มองอย่างนี้เลยก็ได้นะครับเนาะอ่ะ1ไป2วิก็เปลี่ยนไปอีก5ถูกไหมเพราะว่าความเร่งมันยัง5อยู่ นะครับ อ่ะก็เปลี่ยนไปอีก ปึ๊บเปลี่ยนไปอีก5จาก10ก็กลายเป็น15ป่ะเออประมาณนี้นะครับ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ นะครับ เป็นลบ10ละลบ10หมายความว่าโอเคนะครับ มันก็น่าจะเปลี่ยนเป็นไง นะครับ เปลี่ยนไป10แต่มันติดลบใช่ป่ะ แสดงว่ามันต้องลดลงมา10จาก15ก็เหลือ5ป่ะ นะเพราะมันลดลงมา10นี่วาดกราฟใหม่ ก็ประมาณเนี้ย กราฟใหม่ โอเค เห็นภาพรวมเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าอ่ะสงสัยว่าพี่การมองอย่างเงี้ยเนาะโดยไม่ทำพื้นที่ใต้กราฟมันทำได้จริงไหม ลองไปทำพื้นที่ใต้กราฟด้วยก็ได้นะครับ อันเนี้ยพื้นที่ใต้กราฟใช่ป่ะ สมมุติว่าเป็นพื้นที่อันแรก พื้นที่ A แล้วกัน A 1อ่ะ อันนี้ A 2ความจริงจะรวมกันก็ได้นะ แต่อยากให้เห็นเฉยๆว่ามันเฮ้ยมันทำได้ นะครับ แล้วก็อันนี้ A 3แล้วกัน นะครับ อ่ะลองแยกทีละชิ้นส่วนสินะครับ A 1นะครับ ก็คือพื้นที่ฐานคูณสูงใช่ป่ะ5คูณ1อ่ะ แสดงว่าอันเนี้ยความเร็วต้องเปลี่ยนไปเท่าไหร่ 5ใช่ป่ะเพราะนี่คือ delta v ถูกไหมเออก้อนเนี้ยคือ delta v delta v ก้อนแรกก็เปลี่ยนไป5 delta v ก้อนที่2เท่าไหร่ครับก็เหมือนเดิมนะครับสูง5ใช่ป่ะคูณ1 delta v ก้อนนี้ก็5นะครับเมตร per sec เมตร per sec จะเห็นว่ามันคือ delta v นะครับมันเปลี่ยนไป5นะมันไม่ใช่ความเร็วสุดท้ายเป็น5นะครับเนาะก็เหมือนเนี้ยอ่ะความเร็วเปลี่ยนไป5จาก5เป็น10ช่วงนี้ความเร็วเปลี่ยนไป5จาก10เป็น15แล้วตรงเนี้ย a 3 a 3ปึ๊บ ก้อนนี้ลบ10ใช่ไหม คูณกับช่วงเวลา1วิ แสดง delta v ตรงนี้เปลี่ยนไปลบ10เมตร per sec นะครับแสดงว่า v สุดท้ายไม่ใช่ลบ10นะก็คือความเร็วเปลี่ยนไปลบ10ก็คือจาก15ลบมา10เหลือ5เห็นปะ นะครับก็จะหาพื้นที่ใต้กราฟก็ได้หรือว่าจะมองในลักษณะนี้ก็ได้นะครับเห็นไหม โอเคดังนั้นเราจะได้เลยนะครับว่าโอเคข้อแรกที่เขาถามเนาะความเร็วที่เวลา2 sec แล้วก็3 sec เท่าไหร่นะครับก็คือตรงนี้1 sec ถูกไหมตรงนี้2 sec ตรงนี้3 sec ชีวิตก็จะง่ายขึ้นเนาะข้อ A นะครับ หา v ที่2 sec นะครับ v 3ที่3 sec ก็จากกราฟเลย v 2เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ15ป่ะนี่ v 3เท่าไหร่5นะครับ โอเค ต่อนะฮะปึ๊บข้อ B ความเร่งเฉลี่ยตลอดช่วง3 sec นะครับความเร่งเฉลี่ยเนาะนะครับ ก็คิดจากกราฟนี้ก็ได้นะครับหรือมองภาพรวมนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าคิดจากกราฟดีกว่าเพราะว่ายังไงอะความเร่งเฉลี่ย average เนาะ ช่วงเท่าไหร่นะ0ถึง3ป่ะ นะ โดยนิยามนะครับมันก็คือการนำ delta v by delta t นะครับ มองจากนิยามง่ายกว่านะครับ ความจริงจะเฉลี่ยจากพื้นที่ใต้กราฟก็ได้นะครับแต่มองจากอันเนี้ยมันง่ายกว่านะครับเนาะก็คือเอาจุดสุดท้ายมาเลย จุดสุดท้าย v เป็น5ใช่ไหมนะครับเนาะ อันนี้มันจะเป็น v 2ลบ v 1ใช่ไหม หาร d 2ลบ t 1นะครับหารช่วงเวลา v สุดท้ายเป็น5นะครับ v เริ่มต้นก็เป็น5อีกนะครับ เนาะ5ลบ5หารเท่าไหร่ช่วงเวลา3ใช่ไหมก็เป็น0ป่ะ หมายความว่าไม่มีความเร่งอ่ะโดยเฉลี่ยละ นะครับ ซึ่งถามว่าเป็นจริงไหม มันเป็นจริงนะ ลองไปรวมพื้นที่ใต้กราฟสิ พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้5กับ5เป็น10ใช่ป่ะ ข้างล่างลบ10อ่ะสรุปไม่มีพื้นที่ใต้กราฟแสดงว่าโดยเฉลี่ยแล้วเออความเร่งไม่มีอะความเร่งเป็น0เถอะโดยเฉลี่ยแล้วนะครับนะประมาณนั้นโอเคไหมแต่ทำจากนี้ดีกว่านะเออเพราะมันเป็นนิยามนะครับ เออ อ่ะต่อไปข้อ 4 ระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ใน 3 วินาทีแรก ถ้าเป็นระยะทางเราคงไม่ใช้อันนี้แล้วเนาะ ถ้าเป็นระยะทางจะใช้กราฟ AT ได้ไหม ไม่ได้อะมันไม่มีระยะทาง พี่แล้วทำไงอะ ก็อย่างที่พี่บอกว่า เอ้ย ถ้าเจอกราฟความเร่งเวลา พยายามแปลงเป็นความเร็วเวลานะครับ เพราะมันจะทำต่อได้ กราฟเนี้ยนะครับเนาะ ความเร็วเวลา กราฟ VT อ่ะ ความชันมันจะได้อะไร ลองดูสิ ความชันนะครับ ก็คือ delta y by delta x ใช่ปะก็คือ delta v by delta t ไหม ก็คืออะไรครับ ความเร่ง แต่ถ้าเป็นพื้นที่ใต้กราฟอะ A นะ ก็คือเดลอันนี้ y คูณ delta t ก็เป็น v คูณ delta t ก็ได้เป็นการกระจัดนั่นแหละนะครับ การกระจัดระยะทางก็หาจากนี้ได้นะเออพื้นที่ใต้กราฟ vt โอเคไหม ดังนั้นนะครับ กราฟเนี้ยจะช่วยเราได้นะในการหาระยะทางการกระจัดโอเค ข้อ 4 ข้อ 4 หาระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ใน 3 วินาทีแรก อันนี้ v เป็นบวกหมดเนาะ มันคงไปทางเดียวอะถ้าเหตุการณ์จริงมันก็คงแบบอ่ะประมาณเนี้ย ไปทางเดียว เออพวกระยะทางการกระจัดอะต้องพิจารณาเหตุการณ์จริงดีๆนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่นี่คงไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพราะมันไปทางเดียวแหละ ความเร็วเป็นบวกหมดเนาะ5 เมตร per sec ตอนแรกใช่ป่ะ นี่ความเร็วต้น แล้วก็วิ่งไปจนกระทั่งเร็วสุดเนาะ แล้วก็ช้ากลับลงมา ไม่ว่าจะช้ากลับลงมายังไง มันก็ไปทางเดิมครับ เพราะมันติดบวก เออ ทางเดียว ให้ขวาบวกอะไรก็ได้ ก็ไปทางเดิมเออจนกระทั่งถึงจุดสุดท้าย สมมตินะเป็นอย่างนี้ โอเค นะครับ v สุดท้ายอ่ะ5อันนี้ v สูงสุด v dash แล้วกัน15ที่ t เท่ากับ2 sec อันนี้ที่ t เท่ากับ3 sec ประมาณเนี้ยนะครับ เหตุการณ์จริงนะที่เกิดขึ้นโอเค อ่ะ ก็คือพูดง่ายๆหาระยะทางทั้งหมด s ตัวนี้แหละ ก็หาพื้นที่ใต้กราฟเนาะทีเดียวเลยจบเลยนะครับ พื้นที่ใต้กราฟคือรูปนี้ปึ๊บทั้งหมดนี้ แต่ถ้ามอง เอ๊ะมันกี่เหลี่ยมวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเหลี่ยมใช่ป่ะ เราคงไม่คิดพื้นที่ห้าเหลี่ยมเนาะไม่มีสูตรอะไรอย่างนั้นนะครับเนาะถึงแม้จะมีสูตรอะแต่เราไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะครับ เราก็ใช้สี่เหลี่ยมดีกว่าอ่ะเอานี่สี่เหลี่ยมรูปแรก A หนึ่งแล้วก็สี่เหลี่ยมรูปที่สองอ่ะ A สองเห็นไหมอ่ะมาหาระยะทาง S นะครับ ซึ่ง S แน่นอนก็คือ A หนึ่งบวก A สองเนาะ นะครับ ถ้าระยะทางก็ absolute ได้หมดนะครับ แต่มันเป็น absolute อยู่แล้ว เป็นบวกอยู่แล้วครับ a 1 a 2อ่ะอยู่ด้านบนเนาะ อ่ะ สูตรสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับเนาะ เผื่อใครลืมสี่เหลี่ยมคางหมู สูตรคือ เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้ก็ได้ พอทอ สี่เหลี่ยมคางหมู1/2คูณสูง คูณผลบวกด้านคู่ขนานนะครับ อ่ะ ก็1/2นะครับ คูณสูง ของอันนี้เนาะก็คือเท่าไหร่2ป่ะ ผลบวกด้านคู่ขนานคือ5กับ15เนาะนะครับ5 บวก15อีกอันหนึ่ง1/2คูณสูงก็คือ1นะครับ ผลบวกก็คือ15กับ5เหมือนกัน อ่ะ5บวก15เป็นเท่าไหร่20 2ตัด2อันนี้20 2ตัด20เป็น10 20บวก10เป็น30นะครับ แสดงว่าระยะทางคือ30เมตร นี่ อ่ะ มีอะไรอีกข้อดีนะครับ ความเร็วเฉลี่ยในช่วง3วินาทีแรกก็0ถึง3เนาะ เนี่ยก็การกระจัดมันไปทางเดียวเนาะนะครับ ก็เอาอันนี้แหละ ใช้เลยนะครับ อ่ะหาความเร็วเฉลี่ย v average ช่วง0ถึง3อ่ะทีนี้ v นะครับ โดยนิยามก็คือ s หาร t ใช่ป่ะ จะเฉลี่ยยังไงก็เอาการกระจัดนั้นมาช่วง0ถึง3 0ถึง3อ่ะได้เท่าไหร่ก็เนี่ยคิดมาแล้ว30ป่ะ เนาะหารเวลาก็3ก็ได้10เมตร per sec นะครับ อันนี้คือ v average จาก0ถึง3โอเค ไอ้พวกนี้คือขวาบวกนะถ้ากำหนดทิศนะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะพวกความเร่งอ่ะต้องพยายามแปลงกราฟนิดหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะต่อนะครับ อันนี้ก็ได้ปึ๊บกราฟความเร่งกับเวลานะครับ ที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของวัตถุแสดงดังกราฟนะถ้าความเร็วต้นของวัตถุเป็น10เมตร per sec นะครับ ที่เวลา t เท่ากับ0อ่ะจงหาความเร็วของวัตถุความเร่งเฉลี่ยระยะทางเหมือนเดิมอะนะครับเนาะพอก๊อปมาเลยว่าเฮ้ยกราฟเนี้ยมันให้อะไร ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเราทำ pattern เดิมเนาะส่วนใหญ่มันต้อง นะครับแปลงกราฟนิดนึงอะ ปึ๊บ เพราะว่าอันนี้คือพื้นที่ใต้กราฟใช่ป่ะก็ไปหาพื้นที่ใต้กราฟอะไรมาก็ได้แล้วก็แปลงกราฟนะครับ ปึ๊บ อันนี้ v นะ เมตร per sec นะครับ ขีดเส้นนำสายตานิดหนึ่ง อ่ะอันนี้1 sec ไม่ตรง2 sec 3 sec นะครับ อะหนึ่ง สอง สามนะครับ ตอนแรกสุดเท่าไหร่นะ10เมตร per sec ใช่ไหม ชุด อะสิบ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ โอเค ทีนี้10เมตร per sec เนาะช่วงหนึ่งวินาทีแรกเนาะถ้าสมมุติว่าเราหาพื้นที่ใต้กราฟใช่ป่ะ อะอันนี้ a หนึ่งแล้วกัน ก็คือเอาสิบคูณหนึ่งป่ะ ก็ได้สิบอะ delta v ตรงนี้คือสิบแสดงว่าความเร็วเปลี่ยนไปเท่าไหร่สิบ เนาะ นะครับอะเส้นกราฟก็จะเป็น เปลี่ยนไปสิบเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบอะไรก็ได้ว่าไป ดูเลื่อนมาหน่อย อะประมาณนี้แหละ ปึ๊บ สิบเป็นยี่สิบอะตรงนี้ยี่สิบเนาะใช่ไหมเพราะความเร็วเปลี่ยนไปสิบนะครับ แล้วก็ a สองอะตรงนี้ก็ได้ a สองคือเท่าไหร่ก็เป็นลบสี่คูณกับหนึ่งใช่ไหม แสดงว่าความเร็วเปลี่ยนไปลบสี่ นะครับอันนี้ก็ต้องลบลงมาสี่เนาะ ปึ๊บจากยี่สิบลบสี่ก็เหลือประมาณเท่าไหร่ สิบหกไหมประมาณนี้อะ ปึ๊บ อะเล็งกันประมาณนี้แหละ อะ สิบหกนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นอันนี้ อันนี้เท่าไหร่ห้าป่ะ ก็ a สามนะครับเท่ากับห้า คูณกันหนึ่ง delta v ก็คือห้า ก็แสดงว่าต้องบวกเพิ่มไปห้านะความเร็วเปลี่ยนไปห้านะครับ อะจากสิบหกเพิ่มอีก ห้าใช่ป่ะเป็นยี่สิบเอ็ดอะเดี๋ยวนี้แล้วกันนะครับ กราฟมันหยึกหยัก <laughs> นะครับ โอเค พอเห็นภาพเนาะนะครับประมาณนี้ ยี่สิบเอ็ด โอเค อะก็เรียบร้อยนะครับ เราก็จะหาได้ว่าเออที่จุดต่างๆความเร็วเท่าไหร่ความเร็วที่เวลาสอง sec และสาม sec หา v สองที่ t แล้วก็สอง sec แล้วก็ v สาม ที่ t แล้วก็สาม sec เห็นไหมอะ v สองเท่าไหร่ดูสิ v สองอยู่นี้ นะครับก็สิบหกป่ะ เมตร per sec นะครับ v สามเท่าไหร่ อยู่นี่ ยี่สิบเอ็ดไหมอ่ายี่สิบเอ็ดเมตร per sec เนาะ อะข้อ B นะครับความเร่งเฉลี่ยตลอดช่วงนะครับสาม sec ปึ๊บก็เหมือนเดิมครับตลอดช่วงสาม sec ก็มาลองมอง v สองลบ v หนึ่งนะเนี่ยตรงนี้กับตรงเนี้ยเออ หาความเร่งเฉลี่ย a average ช่วงศูนย์ถึงสาม อ่ะ ก็นิยาม A นะครับ delta V by delta T ก็คิดช่วงนี้แหละ0ถึง3เนาะ เอา V ปลายลบ V ต้นใช่ไหม อ่านช่วงเวลานั้นนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวแทนค่า v 2นะครับ ก็คือคิดที่จุดที่3เนี่ยนะครับเนาะก็คือ21ลบ v 1อะไร10ป่ะ หารช่วงเวลาอ่ะ3ใช่ไหมครับ ก็เป็นเท่าไหร่11ป่ะส่วน3เนาะ อ่ะก็ติดเป็นเท่านี้ก็ได้ ไม่เป็นไร ในช่วง0ถึง3เนาะ average มาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะต่อข้อ C ระยะทางนะครับS เนาะอันนี้ก็คล้ายๆเดิมเนาะมันน่าจะเคลื่อนที่ไปทางขวาหมดเนาะสมมติเป็นขวาบวกใช่ปะ เพราะ v ติดบวกหมดเลยนะครับเริ่มต้นจาก u เท่ากับ10เมตร per sec ก็คงไปทางขวาอย่างเดียวนะครับไม่มีประเด็น การวกกลับอะไรดังนั้นการหาระยะทางก็ไม่มีประเด็นอะไรครับเนาะทีเดียวเลยจบนะครับ เขาเขียนประมาณนี้แล้วอันนี้เหตุการณ์จริงนะ ปึ๊บ ชุบ อ่ะก็คือหาพื้นที่ใต้กราฟให้หมดนะครับเนาะช่วง0ถึง3คือ S ก็คือพื้นที่ใต้กราฟโอ้โหน่าจะมีเยอะนะที่เราต้องหาพื้นที่กราฟอันแรกนะครับกราฟนี้ พื้นที่นี้ เนาะไอ a 1 2 3ไปแล้วเนี่ยเป็นอะไรดีเป็น a เล็กแล้วกัน a 1อ่ะ แล้วก็ อันนี้ a 2แล้วก็อันนี้ a 3เนาะ a เล็กแล้วกันจะไม่ซ้ำกับ a ใหญ่นะครับ โอเคก็จะเป็น a 1 a 2 a 3บวกกัน ก็สี่เหลี่ยมคางหมูหมดเลยอ่ะ ก็ไล่ไปเลยครับหนึ่งสองคูณฐานเนาะนะเอ้ยตัวทีคูณสูงนะครับสูงหนึ่งหมดเลยอ่ะ นะครับแล้วคูณผลบวก ปึ๊บ ผลบวกตรงนี้10กับ20หนึ่งสองคูณฐานคูณฐานชอบเรียกว่าฐานตลอดเลยสูงไว้สูงอ่าคูณสูงนะครับผลบวกได้คูณหารก็20กับเท่าไหร่16 20 16อืม ขอคนแป๊บนึง แล้วก็บวกหนึ่งสองรูปสุดท้ายละนะคูณสูงหนึ่งใช่ไหม คูณผลบวกก็เท่าไหร่16กับ21โอเค ก็ความจริงหนึ่งสองดึงออกได้นะ ใช่ปะยังไม่ต้องจับหารกัน ข้างในเหลือเท่าไหร่เนี่ยอันนี้10บวก20 30อันนี้บวกกันเท่าไหร่36อันนี้37นะครับ ก็เป็นเท่าไหร่นี่30 30 30อ่ะ90 6บวก7 13 90บวก13 103เนาะโอเค อันนี้จะได้103หารสองว่าสองห้าสิบใช่ไหมสองหนึ่งสอง51.5นะครับ เนาะระยะทางคือ51.5เมตรนะครับ โอเค อ่ะข้อต่อไปความเร็วเฉลี่ยในช่วง3วินาทีแรกความเร็วก็ต้องใช้การกระจัดเนาะแต่อันนี้มันเป็นเส้นตรงใช่ป่ะการกระจัดระยะทางมันเท่ากันก็เดี๋ยวใช้อันนี้แหละเลขนี้เลย อ่ะดีนะครับหา v average เห็นไหมช่วง0ถึง3 sec นะครับ ก็ v นะครับโดยนิยามก็คือการกระจัดต่อเวลาใช่ป่ะนะครับต่อช่วงเวลา ถ้า average ในช่วง0ถึง3ก็เอาการกระจัดช่วงนั้นมาปึ๊บ ซึ่งมันก็คือก้อนนี้แหละ 51.3 51.5เท่าดีอ่ะหาร3ไปช่วงเวลาคือ3หารลงตัวไหมเนี่ยก็ไม่น่าลงนะก็ตอบเลยก็ได้ครับมันคงไม่ลงตัว ไม่ได้ซีเรียสตัวเลขอะไรไปให้เห็นภาพเฉยๆว่าอ่ะต้องเอาอันไหนมานะครับนู่นนี่นั่น เห็นไหมก็ประมาณนี้นะครับนะข้อนี้